มีใครเคยเป็นบ้างไหมคะ เวลาที่เราจะขอแม่ทำอะไรสักอย่าง รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยแล้วแม่ก็ไม่อนุญาตด้วย แม่ไม่เห็นด้วยกับเรา ถ้าใครนะคะเป็นแบบนี้อยู่ ให้คุณดูคลิปนี้ค่ะ และดูให้จบด้วย เพราะว่าคลิปนี้นะคะจะสอนวิธีการนะคะ จะเล่าวิธีการทั้งหมดให้คุณฟังเกี่ยวกับการโน้มน้าวใจคนอื่นค่ะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่สำคัญมากๆเลย แต่ไม่เคยมีใครสอนแล้วค่ะ ตั้งแต่เราเรียนอนุบาลนะคะ มาจนถึงตอนนี้ไม่เคยมีครูคนไหนสอนเทคนิคนี้เราเลย ทั้งที่มันเป็นเทคนิคที่สำคัญ เราต้องไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ใช้ได้ในชีวิตจริงด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ใครที่ทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับการขาย การปิดการขายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เวลาที่เราไปคุยกับลูกค้านะคะ เราอย่าทำเหมือนว่าฉันจะเป็นคนขาย เธอเป็นคนซื้อ ให้ท่องไว้เสมอเลยค่ะว่าไม่มีใครสนใจสินค้าของเรา ทุกคนสนใจแต่ปัญหาของตัวเอง เราต้องทำเหมือนว่าเรามาเพื่อที่จะช่วยลูกค้าแก้ปัญหาของเขา เราไม่ได้มาขายสินค้า นะคะทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่กับเขาอยู่ข้างเดียวกันกับเขา เหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับเทคนิคการโน้มน้าวใจแม่ของเราเหมือนกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ย้อนไปนะคะ ตอนที่เรียนอยู่ม.5 จะขอแม่เรียนพีดีกรีรามคำแหง ที่จริงแม่ก็อนุญาตนะคะ แม่ก็ให้เรียนเหมือนกัน แต่เราอยากเรียนนิติศาสตร์ แต่แม่ให้เราเรียนรัฐศาสตร์นะคะ โดยแม่บอกเราว่า เราน่าจะเรียนไม่ได้นะคะ เรียนนิติศาสตร์ไม่ได้ เพราะว่ามันยาก ต้องอ่านหนังสือเยอะนะคะ ต้องจำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เคยมีเพื่อนแม่นะคะ ที่เขาเรียนนิติศาสตร์ แล้วสุดท้ายเขาเรียนไม่ได้ เขาย้ายไปเรียนรัฐศาสตร์ แม่ให้เหตุผลเรามาอย่างนี้นะคะ แล้ววันนั้นที่แม่พูดก็เหมือนจะตะโกนด้วยนะคะ ตะโกนใส่เรา เทคนิคแรกเลยค่ะ เวลาที่แม่พูดนะคะ ให้เรานะคะทำเหมือนว่าเราตั้งใจฟังเขา เราเข้าใจเขา อย่าทำท่าทีแบบว่าเราจะต่อต้านเขาหรือไม่เห็นด้วยกับเขาเด็ดขาด อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยจะเป็นเวลาที่มีคนตะโกนใส่เรานะ เราจะรู้สึกว่าเราจะตะโกนกลับและให้เสียงดังมากกว่าเขา แล้วเราจะรู้สึกว่าเราชนะเขา เทคนิคนี้ใช้ไม่ได้นะคะ ถ้าแม่ตะโกนกลับมานะคะ แม่พูดจบไปแล้วนะคะ ตะโกนใส่เรา ให้เรานะคะ พูดนะคะ น้ำเสียงเนี่ย โทนเสียงให้เป็นโทนเสียงที่ต่ำไปหากลาง และให้พูดน้ำเสียงที่แบบว่า หนักแน่น เป็นน้ำเสียงต่ำแต่หนักแน่นนะคะ ห้ามพูดเร็วจนเกินไป ถ้าเราพูดเร็วนะคะ จะรู้ได้เลยค่ะว่าเราไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ถ้าเราพูดช้า ก็รู้สึกว่าคนฟังเขาจะรู้สึกว่าเราไม่น่าจะเรียนได้ เราไม่น่าจะไหว การพูดก็คือ อันดับแรกให้เราเข้าใจเขานะคะ เข้าใจเหตุผลของเขาว่าเขาห้ามเราเพราะอะไร เดี๋ยวอย่างเช่นนะคะ หนูเข้าใจแม่นะคะ ว่าที่แม่ไม่ให้หนูเรียนนิติศาสตร์เนี่ย เพราะว่ามันยาก ข้อสอบเป็นข้อเขียนทั้งหมด และหนูต้องอ่านหนังสือเยอะมาก ถ้าหนูจำไม่ได้ หนูทำข้อสอบไม่ได้ หนูก็เรียนไม่ได้ และหนูก็รู้ค่ะว่ามันยากถึงขั้นที่เพื่อนแม่เนี่ยต้องย้ายไปเรียนรัฐศาสตร์เลย พอพูดแบบนี้จบนะคะ ให้ต่อด้วยเหตุผลของเรา แต่หนูอยากให้แม่เข้าใจหนูนะคะว่า ถ้าแม่ไม่ให้หนูเรียนนิติศาสตร์เลยเนี่ย หนูจะรู้ไหมว่าสิ่งที่แม่ห้ามหนูแล้วบอกหนูว่ามันยากอย่างหนูอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย หนูจะทำได้หรือเปล่า ดังนั้นนะคะ แม่จะต้องให้โอกาสหนูนะคะ ให้โอกาสหนูได้ ลองนะคะ ที่จะเรียนนิติศาสตร์ ถ้าหนูเรียนไม่ได้จริงๆเนี่ย หนูจะย้ายไปเรียนรัฐศาสตร์อย่างที่แม่บอก พอพูดไปแบบนี้ค่ะ พูดจบแล้วแม่ก็ยิ้ม แล้วแม่ก็ตอบตกลงนะคะ ว่าให้เราเนี่ยไปเรียนนิติศาสตร์ แล้วแม่ก็พูดต่ออีกว่า ถ้ามันยากนะคะ ห้ามบ่นให้แม่ได้ยิน เพราะว่าแม่เตือนแล้ว อย่างนี้นะคะ และที่สำคัญเวลาที่เราพูดกับแม่นะคะ ห้ามก้มหน้าเด็ดขาด ให้เรานะคะมองแม่นะคะ จ้องตาแม่เลยนะคะ ให้ความอยากของเรานะคะ มันขึ้นมา เพราะว่าสายตาของเราเนี่ย มันไม่เคยโกหกใครอยู่แล้ว ให้เขาเห็นจริงๆค่ะว่าเราเนี่ย เราอยากเรียนจริงๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ บางคนเนี่ยไปขอแม่พูดไปแบบนี้แล้ว บางทีแม่ไม่อนุญาต บางทีมันจะขึ้นกับอุปนิสัยของเราด้วย บางคนเป็นคนที่ชอบโกหกแม่ตัวเองเป็นประจำ แล้วแม่ก็จับได้เป็นประจำ แบบนี้แม่ไม่เชื่อใจนะคะ เราต้องทำตัวเองเนี่ยให้เป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือ ดูน่าเชื่อใจนะคะ ดูไว้ใจได้ก่อน อันนี้เป็นต้นนะคะ หรือคนรอบตัวนะคะ จะเป็นส่วนมากเลยเวลาไปขอแม่ทำอะไรสักอย่าง แล้วแม่ไม่อนุญาต ทั้งที่เราฟังเรื่องของเขาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้าถ้าเป็นแม่ของเราเนี่ยแม่ของเราจะอนุญาตนะคะ อย่างเช่นนะคะ มีคนคนหนึ่งนะคะก็ขอแม่ไปเรียนว่ายน้ำแต่แม่เขาไม่อนุญาตค่ะ แล้วเราก็ได้ยินเขาเอ้าเรารู้สึกว่าเอ้าถ้าเป็นแม่เรานะแม่เราเนี่ยอนุญาตแน่นอน บางทีเรามีเหตุผลที่ดีอยู่แล้วค่ะ แต่เราขาดเทคนิคการโน้มน้าวใจ เราไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไง เพื่อให้เขาเนี่ยเห็นด้วยกับเรา